ตรงนี้คือ Agro Market นะครับ ตลาดเกษตรกรรม ตรงนี้ต้องจ่ายค่าที่จอดรถด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะขับเข้ามาพอเห็นตรงนี้ก็เลยจอดด้านนอกดีกว่าแล้วก็เดินเข้ามาสำรวจภายในนะครับ ยังดูเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ร้านขายของก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ก็จะมีทางเดินขึ้นไปด้านบนด้วย ตรงนี้ต้องจ่ายตังค่าเข้านะครับ ผมก็เลยไม่เข้าไปนะครับ สำรวจแค่บริเวณรอบนอก จากนั้นก็มาคีฟาร์มนะครับ ก็เป็นฟาร์มผักนะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ มาเดินเล่นตลาดท้องถิ่นที่พาซาปากีคีฟาร์มมาร์เก็ตนะครับ
มาเดินดูตลาดสดบ้านเขาหน่อยนะครับ
ก็เหมือนเหมือนตลาดสดทั่วๆไปนะครับ ที่นี่ก็จะเน้นขายพวกผลไม้นะครับ พวกสตรอเบอรี่
ข้าวโพดดิบถุงละสิบเหรียญ
มาต่อกันที่ Rose Valley นะครับ เมืองแห่งดอกกุหลาบ โรแมนติกไหมครับ เพื่อนๆ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ ห้า เด็ก สาม ริงกิตนะครับ ซื้อตั๋วแล้วก็เดินลุยไปเลย อย่างที่บอกนะครับ คาเมรอนไฮแลนด์คือเมืองบนหุบเขา การเที่ยวแต่ละที่เนี่ยต้องใช้กำลังกายพอสมควรเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอเลยนะครับกรงนกยูง แล้วก็มีลำธารเล็กๆไหลผ่านนะครับ นี่ดอกกุหลาบนานาพันธุ์นะครับ นอกจากดอกกุหลาบแล้วก็ยังมีดอกไม้อื่นๆอีกด้วยนะครับ
เย่ไปด้วยสะพานเลย
พวกเราเดินชมทุกจุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็กลางแจ้งเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ แต่มาเราก็ต้องเอาให้สุดนะครับ มาแล้วก็ไม่คิดจะมาซ้ำนะครับ ไปที่ต่อไปนะครับ มีที่เที่ยวอีกเยอะให้เราไปนะครับ
ไปก่อนเลยครับ ไปเลย
มาป๊าป๊า ป๊าป๊าจะลื่นดูนะป๊าป๊าจะลื่นไปไปกัน
โอ้ย แสบสุด
อย่า เอา เหมือนขี้ มันมาเดินให้ขี้ ไปเลย ป๊าป๊าดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่ารักอ่ะ
ห้องน้ำที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เราแวะเข้าห้องน้ำกันนะครับ ก็จะเป็น สวนส่วนตัว เป็นฟาร์มส่วนตัวขนาดเล็กนะครับ ด้านหน้าก็จะขายพวกผักผลไม้ ส่วนด้านในก็จะเป็นฟาร์ม เป็นสวนดอกไม้ให้เดินชมได้นะครับ เนี่ยครับ ด้านนอกมีสินค้าเกษตรขาย จากนั้นพวกเราก็มาทานมื้อเย็นเป็นสตรีมโบ๊ทอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่คาซาโอเซียนานะครับ ซึ่งอยู่ภายใน Hotel คาซาเดลาโรซานะครับ เป็นการทานสตรีมโบ๊ทในโรงแรมหรูนะครับ ที่มีห้องอาหารที่สะอาดนะครับ วิวสวย แต่ราคาประหยัดนะครับ พาเพื่อนๆมาดูรอบๆโรงแรมกันนะครับ
คาซาเดลาโรซาโฮเทล
ตรงนี้คือทางเข้า
มากินชาบูในโรงแรมกันนะครับ
แล้วก็ที่เห็นตรงห้องกระจกตรงนั้นก็คือห้องอาหารนะครับ ชั้นสอง นี่ครับ นั่งทานอาหารไปก็มองวิวไปโอเคเลยนะครับ เนี่ยครับโต๊ะเรานั่งอยู่ตรงมุมเลย ช่วงที่เราไปเนี่ยไม่มีลูกค้าท่านอื่นเลยนะครับ มีแต่พวกเรานะครับ เหมือนเป็นแขก วี ไอ พี จองทั้งห้องอาหารเลยนะครับ ตัวโรงแรมก็ดูดีน่าพักเลยนะครับ นี้เดินสำรวจรอบๆโรงแรมนะครับ ตรงนี้เป็นสวนข้างๆตัวอาคารโรงแรม ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถ บริเวณนี้เป็นด้านหลังของตัวอาคารโรงแรมนะครับ โรงแรมตั้งอยู่บนเนินเขานะครับ ทำให้วิวดีทีเดียวเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นภายในโรงแรมนะครับ ทางเข้า reception นะครับ ห้องอาหารที่เรามาทานก็คือจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น set course นะครับ สั่งแบบนี้ก็จะประหยัดกว่านะครับ ไม่มีแขกท่านอื่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ โล่งมาเลย เราเหมาครับ มื้อนี้เราเหมาทั้งร้าน ทานอิ่มแล้วเราก็จะเดินทางไปปีนังต่อนะครับ แต่ก่อนจะไปปีนัง เราก็ต้องหาเสบียงทานในรถแก้ง่วงนะครับ
มาแล้ว เมนูนี้ก็คือ Velvet Cream มัทฉะนะครับ สิบสองจุดแปด ริงกิต อันนี้เราสั่งเมนู Signature Brown Sugar Pearl Milk Tea ไซส์ใหญ่นะครับ แปดจุดสาม ริงกิต
ได้เสบียงทานแก้ง่วงในรถแล้วก็ขับรถตรงไปปีนังเลยนะครับ มาถึงปีนังก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ เรามาพักกันที่ Apple Hotel Times Square นะครับ มาดูภายในโรงแรมนะครับ ก็เป็นโรงแรมขนาดกระทัดรัดไม่ใหญ่นะครับ นี่คือภายในห้องพักนะครับ